เฉพาะค่าเจาะนี่ก็ 14,000 บาทครับผม น้ำดีอยู่ ว่าน้ำออกดีครับ จนนั่น เจ้าของรถเจาะว่า คือได้น้ำดีแท้วะนะ มันเคยมีบ่อน้อยครับผม บ่อน้อยผมเจาะไว้ 2 นิ้ว เจาะไปก็เจาะไปลึกแค่ 30 38 เมตรครับผม เจาะลงไปอีกบ่ได้ เพราะว่ารถเจาะน้อย แล้วก็กำลังบ่ฮอด แข็ง พอมาเจาะบ่อใหญ่นี่ อยู่ข้างๆ กัน เจาะบ่อใหญ่นี่เจาะความลึกอยู่ที่ 60 เมตรครับผม 60 เมตร ก็อาศัยน้ำให้งัวนำครับผม น้ำให้งัว ปั๊มน้ำใส่นานำ ก็ยังไม่ได้ซื้อแผงยังมาใส่ดอกตอนนี้ก็ รอมื้อจักหน่อยก่อนครับผม ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันฟ้าวใส่น้ำปานใดดอก เพราะว่างัวก็มีน้ำกินอยู่ ก็สิซื้อแผง ซื้ออุปกรณ์ก็สิอีกหลายหลายบาทเติบอยู่ เจาะนี่ใช้เวลาเจาะบ่อนี่ก็ 3 ชั่วโมงครึ่งครับผม บ่อนี่ เพราะว่าเจาะสองบ่อมื้อวานผมก็แล่นไปแล่นมาอยู่พู้นนะครับผม อยู่อั่นฟากจากนาผมไปก็ตรงๆ กันนี่แหละ เขาเจาะก่อน ให้เขาเจ้าเจาะก่อน ผมก็ได้เป็นคนที่สอง คนที่สามเพิ่นก็เจาะคือกันครับผม แต่ว่าอยู่อีกฟากหนึ่งครับผม อยู่ไกลเติบอยู่ จากนาผมไปก็ไกลเติบอยู่ เพิ่นก็เจาะคือกัน มื้อวานนี่สามบ่อ บ่อละ 14,000 ครับผม ครับบ่ถือว่าแพงเนาะ เพราะว่าบางเจ้าก็เจาะ 15,000 15,500 มี คือจั่งของป้าเพิ่นเจาะปีกาย เพิ่นเจาะเหมา พู้นนะครับ ไปไกลแน่น ที่ผมเคยไปถ่ายคลิปนะ เห็นบ่เนาะ พู้นนะครับ บ่อพู้น อันนี้ก็เท่าไหร่ 40,000 47,000 48,000 นี่ครับผม ประมาณนี้แหละ ของป้า 40,000 กว่า แต่ว่าแล้วหมด ทั้งแผง ทั้งโครง ทั้งปั๊ม โครงแผง คือว่าเรียบร้อย คือว่าเขามาติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับผม 40,000 47,000 48,000 นี่แหละ อันนี้ล่ะ ผมก็อาศัยว่า มันได้ลดราคาแน่ ถ้าเราเจาะเอง เราไปซื้อมาใส่เองจั่งซี้ มันก็ประหยัด เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งก่อนครับผมว่าสิประหยัดส่ำใด เดี๋ยวผมสิอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า มันสิประหยัดส่ำใด แต่ว่าซุมื้อนี้เขาก็เจาะมีแต่ 50,000 ขึ้นครับผม 55,000 ครับผม สำเร็จเลย เจาะแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย 55,000 ขึ้นมาอีกครับผม ปีนี้ ก็เลยมาคิดว่า มาเจาะ แล้วก็เราไปซื้ออุปกรณ์มาใส่เองดีกว่า มันก็น่าสิประหยัดกว่าครับผม เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าสิประหยัดได้จักบาท แต่ถ้าเรามาติดตั้งเองมันก็ประหยัดอยู่ ที่คิดมาแล้วก็น่าสิ ก็สิหลายเติบอยู่ นะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม